สวัสดีครับในช่วง เย็นๆของวันศุกร์ ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการอีสานลั่นทุ่ง พาพี่น้องมาชม แปลงหญ้านะครับ มาเลาะทงเลาะทาช่วงเย็นๆอันนี้เฮาให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ เริ่มสีเขียวขึ้นมาแล้วเริ่มสิแตกยอดแตกกอขึ้นมา หลังจากที่ บ่ได้ให้น้ำมา เป็นเดือนนะครับ อันนี้เพิ่งให้มาอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ให้ปุ๋ย ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนะครับแล้วก็ปุ๋ย ยูเรียนะครับ ยูเรียก็สูตรสามสิบหรือสูตรสี่สิบห้าก็ได้นะครับ ก็เริ่มที่จะเขียวเริ่มที่จะแตกกอแตกยอดขึ้นมา ให้เราได้เก็บเกี่ยว นะครับอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะได้เก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ หรือถ้ารีบร้อนก็เก็บเกี่ยวตอนนี้ก็ได้นะครับแต่มันจะเปลืองนิดนึงเพราะว่าหญ้ามันยัง ประมาณห้าสิบเซนนะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์ก็คงจะ ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ อันนั้นก็เวลาเราเก็บเกี่ยวมันก็จะไม่ค่อยเปลือง มันจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำมือนะครับ ตอนนี้ก็สิบแปดมัดร้อยอยู่นะครับสิบแปดมัดร้อย สิบแปดมัดร้อยนะครับ สนอกสนใจก็แวะมาซื้อมาหาได้ที่ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยน้อย ตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มาชมมาเยี่ยมนะครับมาซื้อหาโคกระบือ แล้วก็แวะมาอุดหนุน หญ้ากินนี่เรานะครับก็จะมีอยู่สองข้างทางนะครับพี่น้อง ที่ กลุ่มเกษตรกรนะครับหมู่บ้านเราได้นำมาวางจำหน่ายให้พี่น้อง ที่เลี้ยงโคกระบือนะครับนอกจากเอาไปเลี้ยงโคกระบือก็เอาไปเลี้ยง แพะเลี้ยงแกะนะครับเลี้ยงช้างนะครับ อันนี้เลี้ยงช้างจริงๆนะครับไม่ได้โกหก เอาไปเลี้ยงสร้างอยู่สุรินทร์นะครับเพิ่นมารับเอา เลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงตั๊กแตนก็ได้นะครับพี่น้องเฮาคันแม่น มีการเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงจิ้งหรีดกะ หญ้ากินนี่นะครับเป็นหญ้าที่ปลอดสาร ยาฆ่าแมลงนะครับปลอดยาฆ่าแมลงเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เพราะเป็นหญ้าที่บ่มีศัตรูพืชนะครับพี่น้อง ตั๊กแตนกินก็กินนั่นกินนี่นะครับมันกิน นะครับจิ้งหรีดก็กินพอประมาณ ตั๊กแตนก็กินพอประมาณนะครับเพราะฉะนั้น พวกแมลงนี่ไม่มี โอกาสที่จะมาทำลายทำร้ายหญ้ากินนี่ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยบ่ใส่ยา ฆ่าแมลงนะครับปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยง ปลอดภัยสำหรับคนเก็บคนเกี่ยวนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวเรานั่ง นั่งเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการใช้ยาพวกนี้อันตรายต่อผู้เกี่ยวนะครับ เขาก็เลยบ่มีการใส่ยานะครับ เพราะมันบ่มีศัตรูพืช เพราะฉะนั้นพี่น้องซื้อไปปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยไปเลี้ยงช้างเลี้ยงโคกระบือเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงตั๊กแตน เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ ปลอดภัยปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับ ปัจจุบันปุ๋ยคือใส่ปัจจุบัน ปุ๋ยเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่ผ่านการตรวจสอบว่าใส่พืชแล้วกินได้นะครับ บ่แม่นยาฆ่าแมลงเด้อปุ๋ยเคมีนี่ อ่าพาพี่น้องย่างเลาะย่าง เบิ่งนะครับ จำนวนห้าไร่ ก็มีบ่อน้ำอยู่ สองบ่อนะครับตอนนี้เราก็สูบน้ำบาดาลลงนะครับ เพิ่มเติมลงไปปีนี้ฝนแรงนะครับ บางหมองน้ำท่วม แต่บ้านเราเนี่ยฝนแรง น้ำบ่เต็มหนองบ่เต็มสระนะครับ ก็เลย ช่วงที่น้ำบาดาลมันยังออกอยู่นะครับ เราก็เลยสูบเพิ่มเติมลงไป น้ำบาดาลเนี่ยมีหน้าเมษากับเมดละครับ พอเป็นน้ำบาดาลบ่อน้ำตื้น เป็นบ่อน้ำตื้นนะครับ เอาไม่สลับน้ำล่ะ ไม่โยกน้ำบ่ สลับไปแถวอื่นน่ะ บอกแม่บ้านนะครับเพิ่นมายางเลาะเพื่อน อยู่ทั้งพูนนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อน้ำที่เขาบอกถึงเมื่อกี้นะครับ บ่อนี้ลึกหกเมตรนะครับ หกเมตรแต่มีน้ำอยู่ประมาณสองเมตรสามเมตรนี่แหละครับ อันนี้เขาสูบน้ำบาดาลลงไป ก็น้ำก็ขึ้นมาอีก ประมาณห้าสิบเซนนะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้นะครับน้ำขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ไปด้วยมันแห้งไปด้วย มันระเหยไปน้ำนะครับ กระสูบลงไปได้ประมาณห้าสิบเซน ใสสะอาดนะครับสูบน้ำบาดาลไว้ในสานี่ใส ก็จะกลายเป็นน้ำธรรมดานะครับ จากน้ำกระด้าง ถ้าเราสูบไว้นะครับเขาโดนแสงแดดแผดเผาโดน สารอนินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในดินในอะไรก็ทำให้น้ำเขาปรับสภาพ เป็นน้ำที่ใช้ได้ดีนะครับ เอามารดพืชรดอะไรก็ สวยงามได้นะครับแต่ถ้าเราสูบขึ้นมารดเลยนี่ก็จะเกิด ตะกันนะครับ เกิดคราบ พืชผักกสิบ่ใครเจริญเติบโตแต่ถ้าเราพักไว้ พักไว้ในบ่อในอะไรก่อนแล้วค่อยนำมาใช้ นะครับรดพืชรดผักก็เจริญเติบโตได้ดี ตอนนี้ก็ ข้างบนก็มีเครื่องบินนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่น สายการบิน นะครับสายการบิน ก็ขยับที่ล่ะเพราะว่าเปิดนานแล้ว อะไร เอาไปเบิ่งแล้วเป็นหยัง <laughs> ถามแปลก ก็ไปดูแล้วมันเป็นอะไร จะให้ไปดูอีกวะ จะให้ไปเบิ่งอีกวะ จะให้ไปเบิ่งอีกอยู่บ่ก็ไปเบิ่งมาแล้ว เป็นหยังมันเบิ่งแล้วเป็นหยังมัน คอยต้องเป็นคนเก็บสายมาเนี่ย
เอาดูแล้วก็ บอกเวลาเขาเทนะ
เอาไปบอกเขาทำไมล่ะเพราะเป็นหน้าที่เขา
เอา โรงเรียนหมายถึงว่ามันเทลงหอสีมันบอ
เออ
เวลามันเก็บมันก็ต้องมาสีมันบอ
มันมีเสาอยู่
มันก็ถมตัวนั้นบ่ติล่ะ
รู้อยู่หรอก ถมกระสร้างมันมันจะได้สูง
ให้มันห่างออกมาอย่างดีสิเนาะ
บ่
เวลาเก็บมันจัง
เออปล่อยเข้าไป
อยู่มันพอดี
ลำเข้ามาตัวเสียดดิน เว้นเขมรเอาวะเอาเทละนิดเทละน้อย คนเกตเขารู้อยู่หรอก นี่คอยได้ไปเก็บสายให้นี่ สายเพิ่นบ่เก็บรถแล่นเหยียบแตกหมดหมดก็เลยเก็บมาไว้
เข้าใจว่าเป็นที่ของไอ้ต่อมเด้
เอากระที่มันต้อมตอน
แต่ลุง
อะไร
ไอ้
ของเบ้นตรงกลางเออ มาทางไหนอีกนอกบัดนี้เมียผู้ขานอกบัดนี้ ยังหายังนอกเนี่ย เดินเลาะหาอะไรครับ นี่ปล่อยมาแปลงนี้นี่มันไม่ค่อยได้โดนน้ำเนี่ยเดี๋ยวใส่ปุ๋ยบ่แปลงเนี่ย ทำไมมันเหลือง เอาน้ำมาแปลงนี้ ทั้งเว้าไทยทั้งเว้าลาวพี่น้อง ปนกันไป ทางนั้นเพิ่นก็หดคือกัน เพิ่นมีสวนมะพร้าวสวนทุเรียนนะครับ เพิ่นก็มีหญ้าคือกันเพิ่นกำลังเริ่มหด เป็น เกษตร ผสมผสานนะครับมีเลี้ยงสัตว์ปลูกยาง ปลูกมะพร้าวปลูกหญ้า นะครับ เพิ่นก็มีแซมทุเรียนลงไปนำ แต่มันเป็นก็เป็นเงินเป็นทองครับตอนนี้เพิ่นกำลังทดลองนะครับ กำลังทดลองแต่มีต้นที่สูงแล้วนะ แต่ไม่รู้ต่อไปจะเป็นยังไงก็คอยดูกันนะครับ พอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม